วีแรงวีวีวะนาวัดวี
เนี่ยครับ หลังจากที่เขาบอกว่าเขาหนีฝูงนะครับ ตอนนี้เขาก็กินอาหารแล้วนะครับ เพราะว่าความหิวของเขานะครับ ก็ กินแล้ว ก็โอเคนะฮะ กินอาหารอย่างนี้ได้ จริงๆก็เพราะว่า ผมก็เป็นมือใหม่มากนะครับ ที่เลี้ยงแบบเนี้ย แต่ มาดูจุกน้ำครับ จุกน้ำยังยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวว่าจะซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ นี่ครับเขากินละ ไปดูเขาครับ วิ่งมาหาละ ก็กินแล้วนะครับ แต่เขาจะร้องหาแม่ผมนะครับ ได้ยินเสียงคนไม่ได้ครับ ต่อไปเราจะไม่อยู่ใกล้ๆครับ การเลี้ยงหมูนี่ก็คืออย่าห้ามอยู่ใกล้เขานะครับ แต่อันนี้ผมมาถ่ายเลยก็ จะอยู่ใกล้นิดนึง จริงๆเดี๋ยวคอกหมูถ้ามีทุน ก็จะย้ายไปอยู่ข้างหลังเลยนะครับ เพราะว่าทุนไปจมอยู่กับวัวหมดนะครับ หมูที่ลงทุนก็แม่พันธุ์ตัวนี้ที่ผมซื้อมา สองหมื่นห้าพัน ก็พวกนี้นะครับเนี่ยที่ท้องมา สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าคุ้มครับ ออกมา สิบสาม ตัวครับ สิบสี่ นะครับ ตายหนึ่ง นี่ครับเขาเขากำลังกินนะครับ นี่คือการบันทึกเรื่องราวของฟาร์ม จะเก็บไว้ใน YouTube นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจเข้ามาดูครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ผมอาจจะใส่หัวข้อไม่ตรงกับประเด็นที่ผมพูด แต่ว่า ก็ลองดูเอานะครับ ลองดูศึกษาดูนะครับ เผื่อ มีไอเดียนะครับ ไก่บ้านนี่ก็ให้เป็นรายได้รายวันครับ เพราะว่าผมเพาะลูกไก่ขายตัวละ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ให้กับกลุ่มรัฐวิสาหกิจ ชุมชนนะครับ แล้วก็หมูนี่เป็น ราย รายเดือนนะครับ เอ้ยรายสามเดือนนะครับ แต่ว่าก็จะ ให้มันได้ออก ให้มันได้ ให้มันได้ เดือนละ เฉลี่ยแล้ว ทุกเดือนนะครับ แต่จริงๆอายุการโตของเขาก็แค่สามเดือนนะครับ ก็ดีกว่าวัวครับ วัวเป็นปีนะครับ กว่าจะขายได้ นี่ครับ เพื่อนชอบมากวนอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมันก็หนี
นะเรา
โอเคครับ
นะแอนาโมกอนนะแอได้บอกที่สองโพตวันที่สี่ไอ้บุญไลที่ไหนไลหลังโจไอเป็นหมามี่น่ะเป็นเหมือนเหมือนกับ
นี่ครับตัวนั้นก็เหมือนจะกินเป็นแล้วนะครับ อันนี้ตานะครับ ตามา
คือหนักคือหนักเรา
ชมฟาร์มนะครับ
เราโดงโดอ่ะ
มาดูฟาร์มมาดู
ทีน่ะนายดิ้งนั่งน่ะที
นี่
ไอเรือกลัวไม่โตคือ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 ไอเรือกลัวไม่โตแน่แสดงให้โทษที่พอนี่นี่เราไปไม่รู้เลยแม่เราเตะสะอาดอาดเราไม่รู้
อ่าเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ